สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยง ณ ท่าตอนนะคะ วันนี้อยู่ในห้องทำงาน ขอใช้เวลาตรงนี้ สอง นาทีนะคะ เพื่อแชร์ประสบการณ์ในหัวข้อ ลดค่าขนส่งเพิ่มกำไรจริงไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ อันนี้ครูเอี้ยงก็ขอยกตัวอย่างในในนามของผู้ผลิตนะคะ เมื่อจะต้องสั่งของปริมาณจำนวนเยอะเพื่อให้ชาวบ้านได้ผลิตชิ้นงานนะคะ ผลิตสินค้านะคะ อันดับแรกครูเอี้ยงก็จะต้องเลือกสั่งกับร้านขายส่งโดยตรงนะ อันนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราไปซื้อกับร้านขายปลีกหรือตัวแทนผู้จำหน่ายนะคะ เราก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ซึ่งมันก็จะราคาก็จะค่อนข้างสูงนะคะ นี่ต้องซื้อกับร้านขายส่งโดยตรงนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองคือเราจะต้องสามารถเลือกวิธีการจัดส่งได้นะคะ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะ ส่งแบบถึงบ้านเลยนะ กับส่งแบบให้เราไปรับเองที่ขนส่ง อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับกับปริมาณการการสั่งของเรานะ ถ้าเราสั่งน้อยถ้าเราสั่งน้อยแล้วก็โอเคให้เขามาส่งถึงบ้านเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกับน้ำมันที่เราไปรับเองที่ขนส่งนะ แต่ถ้าเราสั่งปริมาณเยอะครูเอี้ยงขอบอกเลยค่ะว่าให้เราไปรับเองที่ขนส่งนะ เดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบราคาให้เห็นชัดเจนนะคะ เช่นราคาของที่ครูเอี้ยงสั่งนะคะ กิโลละยี่สิบบาทนะ กิโลละยี่สิบบาท ถ้าให้เขามาส่งถึงบ้านนะคะ ถ้าให้เขามาส่งถึงบ้าน รวมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ทั้งหมดตกกิโลละห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าไปรับเอง แต่ถ้าไปรับเองนะคะ รวมแล้วตกอยู่ที่กิโลละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้คือค่าสินค้าบวกค่าขนส่งนะห้าสิบบาทกับสามสิบห้าบาท มันต่างกันนะคะ คือต่างกันกิโลละสิบห้าบาทเลยนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ วันนี้ครูเอี้ยงสั่งของหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ไปรับเอง นั่นแสดงว่าครูเอี้ยงลดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าขนส่งไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้โห ทุกคนคะ นั่นแสดงว่ากำไรเราก็จะต้องเพิ่มนะคะ นี่แค่ยกตัวอย่างแค่หนึ่งร้อยกิโล แต่ถ้าสั่ง หนึ่งพัน กิโล ก็ประหยัดไปตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะอ่าทุกคนเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นการเลือกขนส่งสำคัญนะคะ ถ้าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าได้ ต้นทุนการผลิตลดลงกำไรเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ครูเอี้ยงขอ confirm